ก็จะเห็นว่า ทั้ง ระบบ เอ ไอ นะครับ ไอ โอ ที เราพูดถึงหุ่นยนต์ robotic นะครับเราพูดถึง Big Data ต่างๆเนี่ยทั้งหมดนี้จะถูกรองรับด้วยโครงสร้างพื้นฐานคือ ห้าจี ทั้งหมดนั้นจะเห็นว่าวันนี้เนี่ยประเทศไทยมีความพร้อมแล้วก็ไม่ได้พูดเพื่อจะให้เห็นว่าเราจะทำนะครับวันนี้เราทำแล้วคำว่า disruption วันนี้สำหรับคนไทยผมคิดว่าเราก้าวข้ามมาแล้วนะครับวันนี้เราพร้อมกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะในเวลาเดียวกันเราพร้อมมากถึงขนาดว่าเราพร้อมที่จะเป็นผู้นำนะครับในภูมิภาคนี้ในเรื่องของการปรับตัวเข้าสู่ยุคดิจิทัลที่ทันสมัยนะครับ